กินน้ำกันแหละ
ฮะ
ยามนอน สวัสดีค่ะ
จ้า
กินแม่คน you choose mix yes
This is for who? เอ้า
กับข้าวไอสติ๊ก
<laughs>
จานมันบ่พอเนาะไอสติ๊กก็เลยต้องกินแบบนี้ค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะมันเจ้าค่ะ You should move close here.
Yeah, but I cannot. I need like
I mean อยากไปทั้งหุ่น
อันนี้อะไร
นางบีซีแนมพอเห็นคอมเมนต์เด้อค่ะคุณเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ไอ้มึงเละ
มากินข้าว
ไอ้มึงเละ
อีเจ้า ตอบมาเสียบอันนี้ให้อื่นนะ
มึงกินอะไรมื้อนี้
สวัสดีค่ะคุณเจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เด้อ กินหลายซุมือเลยสติ๊กกูกินดีดี กินเอาแหงไว้ถ้าเซิงยูแต่ว่ายูไม่เคยที่จะเซิงไอ สัญญาณชัดเสียงชัดไหมคะมุเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ กินน้ำแนมมาเด้อนิ่งบีนะคะ อ่านชื่ออาจสิบ่ทันปันใดนะคะ อาจจะอ่านชื่อไม่ทันแล้วก็อาจสีแนมบ่ค่อยเห็นปันใดเนาะพอดีสีแต่น้อยจ่าตาก็เลยแบบว่าค่อนข้างสีแนมบ่ค่อยเห็น มองเห็นทาง
โจกี้บ่กินก๋วยเตี๋ยวบ่
อุ้ยอันนั้นห้องเป็นข่อยห้องถึง
กินบ่
You make it properly. ใส่เห็นแน่นี่จักหน่อยนึงกินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะเด้อมาเจ้า เด้อ
Yes, tell me.
แล้วกูสิอาหารหนาไหนไอ้สติ๊ก I really want to hard น้ำก๋วยเตี๋ยว on your หน้า อีหลีค่ะ
เจ็บ
เจ็บละมึงน่ะ อีหลีค่ะ อยากสิเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวฮาดหนาแบบนี่อย่ามาพี่อีก
I will not comfort because the this
มึงกับนั่งเอาขาย
just put the
You should นั่ง and put your leg จังสี่อุ้ยแมงนี่ กูสิซื้อกล้องไลฟ์สดอยู่
Well, no, it's not comfort. Eh? Oh.
กินน้ำกันนะคะสิตีกันกับผัวอีกแล้ว สวัสดีค่ะมุเจ้าค่ะคุณเมย์นะคะ คุณริสานะคะ คุณรัตนา คุณปุยนะคะ คุณต้นกล้า คุณสุกัญญา
How many noodle have in there?
คุณแล้ว แต่บุญวาสนาสวัสดีค่ะอีหยังเป็นอย่างที่จังเอาจังสี่ให้
Huh? But that's for how many people?
ก็ซื้อให้มึงกินผู้เดียวเนาะเบิ่งเนี่ยค่ะ
Huh?
จานบักสติ๊ก
This is for how many people?
<laughs> นะคะ Can you move here a little bit more?
How? How you wanna do?
ขอสอนนะจ๊ะ สัญญาข้าวดอง มานั่งกินพี่
Eh?
มา You should look at yourself on the screen.
I know, but
มึงกันอย่ามาทั้งปีอุ้ยโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวมึงเจ้าค่ะแนะนำกล้องไลฟ์สดหน่อยยับมาพี่
how?
หน่อยนึง
What is that back?
มันแนมบ่เห็น
Huh?
หีไก่
Hmm.
เดี๋ยวมีข่าวดีสิมาแจ้ง นะคะมุเจ้าค่ะ
I should put my plate here, look.
มึงกันยับโต๊ะทำไม So you can move the table สันนะ You lift up first ระวังสติ๊กมันสิล่มใส่หัว หน่อยเนาะกล่องโทรศัพท์มันหน่อยค่ะ
Eh! Okay, ba.
พอจังไหน เออ กินบ่ป่ะนี่
Body.
กินน้ำกันค่ะ มาค่ะใส่มือเจ้าขาเขาไม่แล้วกดแซวไปในเด้อเดี๋ยววันนี้นางบีมีเรื่องจะบอกนะคะนางบีอ่านชื่อไม่หมดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะกราบขออภัยน้ำเด้อ มาค่ะพยายามนะคะมือเจ้าขาพยายามที่จะอ่านให้หมดทุกคน แต่ก็หลายเนาะคือจังหวะแหละกำลังใจนะคะ อันผู้สาวที่เขามาซองหูค่ะมาเจ้าหีเคียวนะคะเออนางบีไม่เป็นไรค่ะให้อภัยได้นะคะ
มีบ่ มีบ่
มีความสุขด้วยจ้าคุณพรพันธ์ขอบคุณหลายๆค่ะเอ้ยไอสติ๊กกินหลายแทนอว่าสัน ไอสติ๊กกินหลาย
เออ
ไอสติ๊กกินหลาย กินหลายแหละค่ะกินหลายแล้วเปลืองกำลังนะคะเซิงก็ไม่เซิงไอกูซิซ่องให้มึงกินอยู่เฮ้ยคันได้กินเป็นกระทะ
I need power for Semia.
ได้ยินบอกว่ากินเอา power กินเอากำลังไว้เซิงเมียว่าสัน
อืม
สาธุขอให้เป็นความจริงสาธุ กินบ่นี่ไข่
ไม่
ไข่
ใครอะไร
ปลาหมึก
How is that?
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกนะคะคุณเจ้าค่ะสวัสดีนะคะผู้ใดให้หัวใจสีแดงมากคักแม่แท้นะ คะ
Move your arm from my plate, please.
คนธรรมดาของเอ๋
Your armpit on my plate.
บักสติ๊กเดี๋ยวกูจะเอาไข่
<laughs>
มดแดงเอาไข่ปลาหมึกเกาะหัวมึงนะ
Ah, you do body, yeah?
เดี๋ยว จิ้มตามึง
Do, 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 do.
เดี๋ยว เป็นแต่สร้างอีหลีนะคะ ถอยหลังกล้องอีกค่ะมันสิได้กว้างๆแต่น้ำมีก็สิแนมบ่เห็นมูเจ้าใด ถ้าเกิดว่าถอยไปกว้างๆสิแม่หนูแนมบ่เห็นเจ้า มึงเป็นหยังคักแน่แท้
Why you like to put your arm on my plate like that?
กูจิ้มอยู่นี่บ่ล่ะ
So put the sauce there. My hand.
แล้วเป็นหยังแขนกูไปยังซี่มึงเป็นหยังมึงเป็นหยัง
Hey! มึงสกปรก
ห่วย ศูนย์เว้ย
I never see someone do that.
กูเห็นสิวมึงเม็ดนึงอยู่มึงนี่กูมั่นใส่แห้งกูสิบีบ
I want your cream for my na.
สิให้เอาครีมกูทักสมน้ำหนาเป็นไดเนี่ยกูบอกให้ใส่ครีมกูไม่ใส่ เป็นตาสั่งอีหลีนะคะมึงเจ้าค่ะ หน้าหักกะเอ้ยนาลีนะหักกว่านี้คือสีแสบเนาะกินไปตามไปอย่างเอ้ยกินไปด่าไป
If I put your cream on my na, it will take how many days to remove?
มึงอย่าสิมาเว้า
Hmm?
คืนเดียว
1 month.
หนึ่งคืน
Two.
One week.
One night.
One night.
สอบคู่นี่นะคะ ไข่ปลาหมึกน่ากิน นี่เธอว่าไข่ปลาหมึกน่ากินแล้วเหรอไข่หำผัวน่ากินกว่า <laughs> ไข่หำผัวแสบกลัวเด้อสิบอกให้ แต่ว่าไข่หำผัวกินไม่รู้จักอิ่มอ้อ
Hey.
Patrick, where is really really sometimes you really annoying me too.
It's annoying.
อืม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  อืมอืมอืมกูมันใส่มองหัวสิวมันแหมกูมันใส่มึงแฮงกูบอกอีหลี อืมอืมสั่งเลย
Why you do that on my now?
กูมันใส่มึง
เจ็บ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้นะคะมุเจ้าขา
It's really hurt กู
ผู้ใดสิเอามันไปเลี้ยงเอาไปเนี่ย
กูเจ็บนี่
เมื่ออื่นนะคะนางบีจะกับไอสติ๊กนะคะ
อย่างอีก
ไป
ไปใส่อีก
บวงสรวง หนัง เรื่องแรกนะคะมุเจ้าขา เรื่องแรก ที่ได้รับโอกาสนะคะได้รับโอกาสนะคะให้ไปเล่นหนังเนาะ
ไปสาธุ
ก็เจอกันนะคะมุเจ้าขาพรุ่งนี้ที่ลาน เมเจอร์รัชโยธินนะคะตั้งแต่ เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลาเที่ยงนะคะ
ไปสาธุ
พอกันอยู่คุณเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆไปให้กำลังใจได้อย่าลืมผ้าปิดจมูกอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปดำ คันผู้ใดสิไป พ้อกันนะคะเด้อมาเจ้าขามักนั่งบีเอื้อยกิษณาขอบคุณหลายๆค่ะเอื้อย สวัสดีจ้าแม่บีคุณธิภาพพรสวัสดีค่ะทำไมต้องมากินตอนนี้ล่ะ
ผู้ใดมักไอซิติกมาหากู
นี่อย่างไร แม่บีพอยังสเต็กสงสารหน่อยเถอะคนนุ่มๆนะคะเจ้าเป็นอย่างเจ้าหิว ถ้าเกิดว่ากินแล้วพอกินเซากินค่ะไปเซิงกันกับผัวนุ่นไปเบิร์นไขมันออกแนวมีแหงแนวกินไปแล้วคุณจะได้แซบเช่นกัน
ไปสิ ไปสิ สีนางบี
เนอะ
เออ
ไปกินแนวมีแหงแบบนั้นก็ได้ค่ะเซิงกันกับสามี ดีฮึกัน
มึงจะสิกับกู
หุ้ยมึงจะว่าได้เหรอ เอาหนึ่งตีนไป
คือส้นตีน
หืม
คือส้นตีนกู
คืออย่างก็
คือส้นตีน
อันนี้ตีนไก่ได้สติ๊ก
ส้นตีน
ตีนไก่
ไก่ส้นตีน คือนามิอ่ะ
คืออย่างก็
คือนามิอ่ะ
ป๊าดบักสติ๊กว่าตีนไก่คือหนานั่งบีป๊าดมึงคือเบากับกูฮอดปันนี่มึงสิฉี่กูบอกขึ้นนี่
อะไร กูบอสีนาส้นตีน อะไร
บ้า บ้าบอกว่าบ่สีนาส้นตีนเออ
กูบ่เบิ่งหน้ามึงเลย
เป็นหยังมึงคือสิบ่เบิ่ง
กูเบิ่งหีมึงเลย
บักห่า
เออ
ยามกูแห้งบักสติ๊กยามน้ำบีแห้งค่ะ เอาอีหลี กินน้ำแดงเอ้ยอังมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณบีคุณดัดรูนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนังไงประจ้าหนังฉายในโรงไหมเอ้ย
That's นางบี babe.
Yes.
อ่ะกันว้าวหี
หนังฉายในโรงจ้ะ อืม นั่น เนี่ย
โอ้ยกูบ่กินนี้
อันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆต้มเล้งอ่ะ
หืม
กูกินเอง
มึงกินยังไง
แซ่บบ่ของมึงน่ะ หืม
เมื่อคืนไอสติ๊กอยากเสียเมีย
เราคือสังกะเราบริหารติมือแรง
อ่ะ อ่ะ
หืม อีหยัง
เมื่อคืนมึงเลยบ่ไลฟ์สด ให้นางบี
เมื่อคืนนั่ง ไม่ได้ไลฟ์สดในเพจนางบีเป็นหยังบัดนี้ กูไลฟ์ในเพจบีซี
เมื่อคืนไอสติ๊กซื้อโรงแรมให้เมีย
ฟังเอา
หืม
เขาไม่เคยใช้คำว่าเช่านะคะ โรงแรมน่ะไอสติ๊กใช้คำว่าซื้อ โอเคซื้อโรงแรมให้เมีย
เออ ไอสติ๊ก อยาก นางบีมี feeling
อยากให้นางบีมีความรู้สึก
คือผู้สาว ไปเซิงกับผู้บ่าว
อยากให้นางบีมีความรู้สึกคือแบบว่าผู้สาวไปเซิงกับผู้บ่าว
คือ
กินก๋วยเตี๋ยวกันมา เด้อ
same we are the lovers like that and we never sung before.
เพิ่นบอกว่าให้นางบีได้รู้สึกเหมือนตอนแบบ
Never sung yet.
ให้นางบีรู้สึกคือตอนแบบว่า
เออ
นางบี เป็นผู้สาวใหม่ๆแต่กี้ยังไม่ทันได้รู้จักคำว่าเซิงกันกับไอสติ๊ก
เออ And like we not want is like a secret we not want to say to anyone, so we give appointment, we have appointment to the โรงแรม
โอเคค่ะ
เออ
ไอสติ๊กก็เลยบอกว่านะคะก็คือแบบว่าที่ไปโรงแรมเมื่อคืนนี้ก็คือแบบประมาณแบบว่าบ่อยากให้ผู้ใดฮู้นะคะเพราะว่าเป็นการนัดเซิงกันครั้งแรก
อืม
เซิงใหม่ๆนะคะเนาะ
ไอสติ๊กไปก่อน
แซ่บบอไอสติ๊กสมันอ่ะ
แซ่บหลาย ไอสติ๊กไปโรงแรมก่อน and มึงเร you come later for no one see like we Each other together.
ไอ้ติ๊กว่า
เออ
เพิ่นน่ะ ต้องไปโรงแรมก่อน แล้วให้นางบีตามไปที่หลัง เพื่อที่จะบ่ให้ผู้ใดหู
อืม
ไม่เจอกันหลายมือเลยค่ะ เอยสิริวันแมนจ้าบ่ค่อยได้ไลเนาะในเพจนางบีเนาะเดี๋ยวมาซุมือค่ะ
ไอซิตี้อยากเซิงผู้สาวกูชื่อนางบี
ไอ้ติ๊กแบบ
We not married. มึงผู้สาวกู กูผู้บ่าวมึง
เพิ่นเฮ็ดคือจังแบบผู้สาวผู้บ่าวขึ้นมาอะค่ะไอ้ติ๊ก
อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่านางบีน่ะเป็นผู้สาวเพิ่นนางบี อันเพิ่นน่ะเป็นผู้บ่าวนางบีเออ
เออ ไอซิตี้โรแมนติก ซื้อโรงแรม ซื้ออาหาร เข้าใจบ่
โอ้ยพากูกินผัดซีอิ๊วซ้ำนั่นนะนะ
<laughs> So
ซื้ออาหารให้พากูสิแตกผัดซีอิ๊วไปฮอดโรงแรม5 ดาวปานนั่น
ไอซิตี้อยาก book. I want book the restaurant on the rooftop, but it's full when I call.
แม่นตัวมึงไปบุกตอน6 โมงแลงน่ะ
So explain. So มึงเลยกินปาร์ตี้อยู่
อยากพาอันนางบีขึ้นไปบน rooftop นะคะแต่ว่าพานางบีขึ้นไปตอน
อืม
โทรไป book น่ะตอน6 โมงเย็นอยู่ใส่เขาสิมีให้มึง
อืม บ่ไป
บันนี้สร้างผัดซีอิ๊วมาให้กูกินได้ไหม
So กับซีซ่าสลัด
งึดหลาย บ้านนั้นว่าอยากพาไปโรแมนติกเฮ้ย
อืม
มันบีนาใสมากอีหลีเนาะ
ไอซิตี้กินกับเมียกินกับผู้สาว สีนางบี
งึดหลาย
กินปาร์ตี้
แม่ดุคักหลายคุณซี่แพม
อยู่ อ่ะ
ได้ยังกินจากกินก๋วยเตี๋ยวเอี่ยง
กับสลัด ไอซิตี้ไป
เบิ้งอะกินสลัด
ไอซิตี้ไลฟ์สดกับผู้สาว ผู้สาวกูมี1 ล้าน followers อยู่ Facebook เข้าใจบ่
อืม
เออ ไอซิตี้ไปอาบน้ำ เอ็น อาบน้ำแล้ว ไอซิตี้ไป อยู่บนที่นอน
เออ
เบิ่งผู้สาวนอนแล้ว
เบิ่งผู้สาวนอนแล้ว
เออ
แผนการเสื่องในเสื่องบ่บัดนี้
บ่เซ็ง
บ่ได้เสื่องซ้ำ
plain body
แผนบ่ดีแผนบ่ดีค่ะบ่ได้เสื่องซ้ำบัดนี้ผู้สาวนอนหลับ
plain ไอซิตี้ บ่มี restaurant and บ่มีสีกัน
อืม
เออ
มองรู้ๆก็บ่ได้พากูไป แผนการสี่การเสื่องก็ยกเลิก
อืม
พี่กากแห้งมึง
ไอสติ๊กไปอาบน้ำ
อีดีค่ะมือเจ้าค่ะ ติดตามไม่ยังเลย
มีก้อยแข็ง
ติดตามมาตั้งนานแล้ววันนี้มาทักสักทีคุณแอบโสดสวัสดีค่ะ
อาบน้ำแล้ว มีก้อยสวยก้อยแข็ง Yes มาอยู่บนที่นอนเบิ่งผู้สาวนอนแล้วมึงเละ ก้อยกูบ่แข็งก้อยอยากนอน
เออ
ก้อยห้องหาย
สุดยอดสุดยอดวันนี้
ก้อยบ่อยากสี
มันเป็นยังไงคุยห้องไห้
สั้น
เออ คุยห้องไห้ก็คุยห้องไห้
So I just used the money last night.
เสียเงินเช่าโรงแรมเบิดไปตั้งบักหลายพันบ่ได้เซิงซ้ำ
ฮะ อะไร
Spend a lot of money but cannot serve me.
Yeah, because of มึงแหละ
เกี่ยวอหย่างกับนางบีลองมือเจ้าเนาะมือเจ้าเนาะ อยากกินไข่ปลาหมึกจ้าอยากกินไข่ปลาหมึกบอกมาเด้อ ให้กินไข่ปลาหมึกแล้วก็แถมไข่หำจ้าแซ่บ
บ่เซิงนางบี บ่เซิงนางบี
กินน้ำกันตามมือเจ้าจ้า
Yeah, and after I want sing มึงแหละ and you say no.
ไม่บินนะคะมาเที่ยวภูเก็ตบ้างนะคะโอเคจะไปอีหยัง
ไอ้มึงแหละ กูบอกเซิงมึงแหละ อยู่บนที่นอน
เออ
มึงแหละอยากนอน
เศร้าเอาเรื่องเซิงในสติ๊ก นี่ ใหญ่ๆไว้เจ้ามือเจ้าค่ะโอ้
Because มึงแหละฮู้
สักวันหนึ่งกูจะต้องรู้ให้ได้ว่าไข่หำคนเนี่ยข้างในมันเป็นยังไง
ฮะ มึงฮู้บ่ ฮะ If I sing มึงแหละ it will be same last time like 3, 4, 5 times. Huh?
Talk something different.
No.
เฝ้ากิน เฝ้านอน พรุ่งนี้ไปบวงสรวงนะคะมือเจ้าค้ากับ หนัง
Turn off music.
เนาะ
ฮะมึง Turn off music.
หนัง เด้อมือเจ้าเด้อ
Oh my god. In the microphone they must hear your back. ปากใหญ่
คนสีซอ
กะสีได้ยินกะสีว่าจังไดเนาะก็กินเนาะมือเจ้าเนาะ สวัสดีค่ะตาแซ่บแท้คุณนางมาเด้อนางบีเป็นคนจังหวัดอะไรคะนางบีเป็นคนสุรินทร์จ้ามือเจ้าค่ะ ตาแซ่บแห้งแซ่บอีหลีค่ะปันใดน้องบีสิมีลูกกับน้องสติ๊กเนาะว่าสันเอ้ย
เออ
วิยา
นางบีอยากมีลูกอีก กับกู Yes มึงเลยบอกกูอยากมีลูก
กูบอกมึงจะเหิง
หืม
มนต์เสียง
When you have the loop?
บ่มีดอก
ขาวด้วนบ่
ดูบ่เอา
Tonight I will do the loop to Monglay.
หุ้ยพวกขี่กูนี่สติ๊ก บอกอย่างเป็นตาสั่งเยอะ มีคนที่ซีและที่หาเนาะจ้านังบีเอ้ยเอ้ยรถ พี่รจนาเจ้าก็ว่าโอ้ยหีนางบีก็จะบานเพอเวอร์นู่นแหละค่ะ เอ้า
Hmm?
มีหลายปานนั้นนะคะหีนางบีก็คือจะบานเพอเวอร์พุ่นล่ะ พ่น กินไปน้ำเต้นไปน้ำ <laughs> สวัสดีค่ะ พริกในถ้วยน่ะบ่แม่นสิ ดักบานสาบ่อีแม่นบ่หนูอันทันบ่ น้ำจิ้มไดอันนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ
อันนี้หามึงแหละ เมียกินหลายๆ Why you eat so much and you're not fat?
มีของดี
Huh?
มีของดี
Is what? Your secret?
บ่บอก
You babok?
บ่บอก
Dun, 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 dun. อิ่มแล้ว
อีหยัง เป็นตาสั่งเว้ย ไม่ได้ของน่ากินทั้งนั้นเลยแซ่บจะเลยมื้ออื่นนะคะ ผู้ใดที่ไปเด้ออยู่ที่ เมเจอร์รัชโยธินนะคะอยู่ที่ลานเมเจอร์รัชโยธินเนาะมื้ออื่นนะคะสำหรับผู้ใดที่เป็นแฟนคลับไอสติ๊กหรือว่านังบีหญิงสี่ค่ะพรุ่งนี้เป็นพิธีการบวงสรวงเปิดกล้องหนัง
ไปเห็นอีหยัง หีแก้วมาก
พิธีบวงสรวงนะคะมุเจ้าค่ะเปิดกล้องนะคะหนังเนาะ ภาพยนตร์ นะคะ ส่วนมันสิเป็นยังไงนะคะก็ต้องฝากตามด้วยเด้อ เฮ็ดดีๆสิถึกทุบ
ตุบจะหนา โอ้กินฮอตมากู
เอาบักฮานี่แม่ลูกหัวกูแล้วกินมาบอกว่าคิดฮอดหมา
กินฮอตมากู กูจับมาคืนนี้ กูกัดมาคืนนี้ No, you will took me.
มา
No. บ่อยากมึงเลยตูกู
Hello from Ohio. I love watching your both of you. ขอบคุณค่ะ หนังเรื่องอย่างคะยังบ่บอกมืออื่นต้องติดตาม ใช่หมึกไข่ไหมจ๊ะแมนค่ะหมึกไข่ของแท้เด้อเอ้ย แมนจ้ะ อืม
ไอซิตี้แกไม่อยากกินดี
อืม
ๆมึงได้กินอะไรไหมนี่
เออ
กิน breakfast กินอิหยัง
กินข้าว
กินข้าวปุ้น
อืม
กิน
เป็นแต่แซ่บใช่ครับเอ้ยบีคุณโกแซ่บมากกินน้ำกัน
ข้าว อันนี้
สติ๊กมึงอย่าโบหลาย เอ้า เดี๋ยวน้องบีจะไปขึ้นเพจบีซี
หืม
ไปไล่ในเพจบีซี
บ่
น้องบีสิไปไล่ในเพจบีซีต่อ
ไปสิกันบ่ สันตินแซ่บบ่
ตรงตีนแซ่บอยู่
คือหนา
หืม
คือหนา
คือหนาไผ
คือหนามึงเลย
บักห่า
คือหนาส้นตีน
ว้าวว่าดีกูสิถีบได้
Yeah, you took me before.
อืม
อันนี้
กินเบียร์น้ำกันจ้า
กูเจ็บ
กินเบียร์อยู่ใส่เลยอืม อืม
เออ
เอา เดี๋ยวนางบีจะไปที่เพจบีซีนะคะคุณเจ้าค่ะนางบีสิไปอยู่เพจบีซีเด้อนางบีจะไปไลฟ์สดที่นั่นจ้ะ อีก อีก5 นาที10 นาทีเจอกันที่เพจบีซีนะจ๊ะมุเจ้าขามา เหลือจัง พอกัน สองคนนี้ใครจีบใครก่อน Someone asked between you and me who is flirt on each other first?
กู
ฮะ
กู
ผมสันดอก
ผม
เป็นยังไงสติคือจีบน้องบีก่อน
ไอสติ๊กมี plan อยากสร้างนางบี
มึงเนี่ยก็กูก็พูดจะดอกว่ามึงอยากซี่อยากซองมึงก็ตอบแบบอย่างอื่นมากก็ได้แหละ
ไอสติ๊กเบิ่งรูปนางบี
ห่วย
Yes.
บักห้านี่
ว้าวก่อน ไอสติ๊กเบิ่งมึงแล
ใครๆก็รู้แหละว่ามึงอยากซี่อยากเซิงกูน่ะ
ไอสติ๊กเบิ่งนางบี and I think like where how to say think
คิดมา
ผมคิดว่าเฮ้ยนางบีเซ็กซี่ กูอยากแซง
นั่น
<laughs>
มึงก็มีแต่อยากเซิงอยากเซิงนั่นแหละ
โอ้โห
ไม่ค่อยคิดอีหยังดอก อยากแต่ซี่อยากแต่เซิง
อืม ไอสติ๊กบ่ฮู้นางบีชื่ออะไรไอสติ๊กเบิ่งนางบีอยากแซงนางบี บ่อยากบอกอยากแซง
ค่อยเคี้ยวอีหลีในบักห่า
บ่อยาก
บริษัท
บ่อยากเบอร์บ่อยากเว้าก่อนอยากแซงก่อน
บริษัท
บ่อยาก
ห่วย
บ่อยากไอสติ๊กเบิ่งนางบีเบิ่งนางบีบ่อยากเว้าอยากแซงก่อน ได้บ่
ภาพเบลอ
นะ
เป็นจะสร้างเลย
And มึงเล when มึงเลมึงเบิ่งกู มึงอยากเฮ็ดอิหยังกับกู
กูไปอยากเฮ็ดอีหยัง
So why you แซงกับกู
เอามึงมาให้กูเซิงกูก็เซิงตัวเนาะ
ฮะ
You come forgive me เซิง so I เซิง you
เออ
เอ้า
ไอสติ๊กมี plan สั่งนางบี
Someone asked where we met each other in the first time. เจอกันครั้งแรกที่ข้างถนนค่ะ
มี plan ฉลาดมาก เออ มีบ่
หยัง
ผมมี plan ฉลาดมาก
บักสลัดไง
ฮะ
ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ
And today we was talking about that the first time.
อืม
<laughs> ผู้บ่าวน่ารัก
Lazada มีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
สีสติ๊ก
อืม
ฮะ
มันจะสร้างอีหลี
Yes.
มันภาษามันบ่
So we said you like my haircut the first time. Huh?
เรื่องลูกดีกว่าถ้าช่วยกันดูแล
และ มึงบ่ชอบ
บีเพนเทนออยเมนต์ทางเลือกแรกที่คุณแม่9
เอา
ใน 10 จากกลุ่มสำรวจเลือกใช้ ไม่เพียงแค่1 2 แต่มีถึง 3 คุณสมบัติ
น้องเมย์ฝากไว้นะคะมิเจ้าขา ไปเจอกันที่เพจ BC Brand นะคะ
บอกพอดี บอ ไปนั่น
เจอกันที่เพจ BC Brand อีก10 นาทีนะคะมือเจ้าขาไปก่อนเด้อ
ไป ไปนั่นก่อน ไปนั่นกับนางบี
พิมพ์ไปค่ะเพจ BC Brand เนาะพิมพ์ไปค่ะที่
Page ไอซิติก
คำว่า BEC Brand
นี่อะไร
แบรนด์ BC เป็นภาษาไทย BC Brand นะคะมือเจ้าค่ะ ใครแบบมึง
อืม
BC Brand ค่ะมือเจ้าค่ะ
ไอซิติกเบน
คนสิเจอได้หนันนะคะแล้ว คุณเข้าไปดูนะคะ
เคยใหญ่เบน
หน้าปกนะคะหน้าปกของเพจนะคะ
หัวโกยเก่งเบน
จะเขียนไว้ว่าครอบครัว BC Brand นะคะเพจบริษัท นะคะนางบีจะใช้คำว่าเพจบริษัทแล้วไปพ้อกันในนั้นเด้อค่ะคนสิตาม เจ้าเขาไปเบิ้งก็ฮู้ค่ะเขาไปเบิ้งสิมีนางบีไล่อยู่ตลอดเลยในนั้นนะคะ จะชื่อว่าเพจ ชื่อเพจนะคะ BC Brand จ้ะ เนาะในหน้ารูปภาพหน้าปกนะคะจะเขียนไว้คำว่าเพจบริษัทนะคะคุณเจ้าค่ะเขาไปเบิ่งเด้อไปก่อนค่ะไปเจอกันในเพจ BC Brand อีก10 นาทีจ้ะคุณเจ้าค่ะ